สอนรับตุ๊กตาภูตน้อยสีเขียวสุดน่ารักที่เกาะอยู่บนไหล่ของเรานั่นเอง บอกเลยว่าของมันต้องมีรีบมาทำก่อนที่มันจะหมดเขตนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแมปนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ยากมากๆด้วยนะคะ อยากให้น้องๆตั้งใจดูให้จบเด้อแต่ก่อนที่จะไปดูกันน้องๆคนไหนที่ไม่เคยเล่นแบบนี้ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าพี่แป้งก่อนนะคะ ไม่งั้นน้องๆจะไม่สามารถเปิด quest และทำของฟรีชิ้นนี้ได้นะคะเดี๋ยวเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ น้องๆคนไหนไม่เคยเล่นต้องย้อนกลับไปดูจริงๆนะคะ ไม่งั้นน้องๆทำไม่ได้นะคะ เพราะมันค่อนข้างยากเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์คลิปเก่าไว้ให้น้องๆใต้คลิปนี้นะคะไปดูกันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ กดรวบรวมตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วให้น้องๆนะคะ เดินตามพี่แป้งมาได้เลย พี่แป้งจะอธิบายให้น้องๆฟังแบบคร่าวๆนะคะ ว่าจะต้องทำไงตอนแรกนะคะ นี่เลยเดินตามมาได้เลยค่ะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะต้องเก็บสติกเกอร์ที่มันเรืองแสงสีแดงทั้งหมด minimap 4 minimap นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอันไหนบ้าง ให้น้องๆนะคะ มาคุยกับคุณปู่ก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยต้องคุยจนกว่าเขานะคะ จะยอมให้เราเข้าไปใน minimap นั่นเอง ซึ่งมันเป็น quest ใหม่นะคะอันนี้ไม่รวมกับคลิปเก่านะคะเราเข้าไปอันแรกกันเลยค่ะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือต้องเก็บสติกเกอร์เนี่ยให้ครบทุกชิ้นนะพี่แป้งแนะนำเลยว่าทุกชิ้นมี4 minimap ต้องเก็บให้ครบทุก minimap minimap ละ 10 ชิ้นนะคะ ซึ่งสติกเกอร์ใหม่เนี่ยมันจะเรืองแสงสีแดงแบบนี้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้พี่แป้งจะบอกเลยนะคะ ว่าตัวพี่แป้งเนี่ยเก็บครบทุกชิ้นแล้วทุก minimap แล้วนะคะ แต่ตัวพี่แป้ง bug นั่นเองนะคะ ซึ่งมองไม่เห็นของ ซึ่งหากน้องๆเก็บเรียบร้อยแล้วให้มาที่ minimap อันนี้อันต่อไปนะคะน้องๆ นี่เราจะไปเก็บ 3 ชิ้นนะคะ สติกเกอร์ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เหมือนกันเลยค่ะพี่แป้งแนะนำน้องๆนะคะว่าจะต้องเก็บสติกเกอร์ให้หมดนะคะ 10 ชิ้นนะคะ ใน minimap อันนี้นะคะ เห็นไหมว่าพี่แป้งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ข้างบนเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์เรืองแสงอยู่อันนึงนี่ เป็นรูปหูฟังนะคะน้องๆ เวลามาแล้วเนี่ยให้เดินชิดขวามาเรื่อยๆนะคะว่ายน้ำขวามาเรื่อยๆเลยจะอยู่บนเกาะนั่นเอง จากนั้นก็โดดลงมาใต้น้ำได้เลยค่ะ อยู่ข้างๆกันนะคะ จะมีอีกอันนึงนั่นเอง เป็นสติกเกอร์เรืองแสงสีแดงๆเหมือนกันนี่ต่อไปนะคะให้น้องๆว่ายน้ำตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ มันตะตุกตะตักตุกตักหน่อยนะคะ พี่แป้งก็เวียนหัวเหมือนกัน เอาว่ายมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ จนถึงตรงนี้เลยนะคะน้องๆที่มันมีหินเยอะๆนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่แป้งจะวงกลมให้ดูนะคะน้องๆว่าของมันอยู่ตรงไหนนะคะ น้องๆเห็นไหมว่ายมาประมาณนี้นะ แล้วก็ดำลงไปเก็บได้เลยค่ะ นี่พี่แป้งก็ดำลงมาเลยนี่ บางคนเขาก็บอกให้เก็บ 10 อันนะคะ บางคนก็บอกให้เก็บ minimap ละ 10 อัน ซึ่งพี่แป้งแนะนำน้องๆว่าให้เก็บครบทุกอันดีกว่านะคะ อันไหนมองไม่เห็นแสดงว่ามันกำลัง bug อยู่นะเรามา minimap ที่ 3 กันเลยค่ะ minimap ที่ 3 เนี่ยให้น้องเดินตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ ง่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะดีเดินมาตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ มันจะอยู่นี่ข้างหน้าเรานั่นเองค่ะ หากน้องๆนะคะ ไม่เคยเล่นมาก่อนแนะนำให้ไปลองเล่นก่อนนะคะ น้องๆ ที่คลิปเก่าของพี่แป้งนะ มันจะได้ปลดล็อก skill ทั้ง 4 อันด้วย ต่อไปอันสุดท้ายแล้วนะคะ เราต้องย่อส่วนตัวเรานะคะ เป็นรูปกุญแจแบบนี้นะคะ นี่จากนั้นก็มาเก็บสติกเกอร์ตรงนี้ได้เลยจ้า พี่แป้งนะคะ ยังไม่ได้เก็บสักอันเลยนะคะ minimap อันนี้พี่แป้งก็ต้องมาล่างไล่เก็บนะคะ ให้ครบทุกอันนั่นเองเดี๋ยวพี่แป้งจะพา guideline ให้น้องๆดูก่อนว่า เอ้ยไอสติกเกอร์สีแดงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เรานะคะก็ต้องกระโดดขึ้นไปแบบนี้นะคะน้องๆแล้วให้น้องๆเดินตามพี่แป้งมาได้เลย ซึ่งอันนี้นะจะมีประมาณ 3-4 อันนะคะน้องๆที่เป็นสติกเกอร์สีแดงนะคะอ่ะเดี๋ยวกระโดดตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ มันจะอยู่ข้างบนหมดเลยนะคะ ที่เหลือเนี่ยอ่ะกระโดดตามมาเลย ใครที่ไม่เคยเล่นนะคะน้องๆต้องไปดูคลิปเก่าเพราะว่ามันใช้ skill มันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลกับการที่น้องๆจะต้องกลับไปเล่น minimap อันเก่านะคะ อันที่ 1 2 3 ด้วยนะคะ เพราะว่าบางที skill มันมีแบบให้ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดินตามพี่แป้งมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เราเดินตรงมานะคะ จะมีสติกเกอร์สีแดงอยู่ข้างหน้าเราแบบนี้ให้น้องๆมาเก็บได้เลย และข้างหน้านะคะให้เดินตรงมาอีกนะคะน้องๆมันจะมีอีกอันนึงค่ะนี่เลย ซึ่งตอนนี้พี่แป้งบอกแล้วนะคะ ว่าตัวพี่แป้งอะทำครบหมดแล้ว แต่ก็มีฝรั่งบางคนเนี่ยพี่แป้งก็ไปดูมาเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ของค่ะน้องๆ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะ bug อยู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำอย่างที่แป้งบอกเลยค่ะ เขาอาจจะเอามาแก้นะคะ แต่แนะนำว่าให้เก็บสติกเกอร์ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ชิ้นไหนที่มองไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ กลับไปดูเหรียญตาว่าเราผ่านหรือเปล่านะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ